สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยวพาไปเกาะสีชังครับ มาเริ่มที่เกาะลอยครับผม เริ่มนี่ครับ รถไปจอดตรงนู้น ถ้ารถมาครับจอดตรงนู้น แล้วก็มา ซื้อตั๋วตรงนี้ครับ ซื้อตั๋วตรงนี้ครับหกสิบบาทไม่รับโอน นี่ลำนี้ครับ ประมาณสี่สิบห้านาทีครับถึงเกาะแล้วครับ จะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็เช่าตรงนี้ได้เลยครับผม ศาลเจ้าพ่ออะไรนะ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ โอ้โห โน่นครับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับ อันนู้นรอยพระพุทธบาทข้างบนขาวๆ พระราชวัง จุ จุธาทุ จุธา ทุ ราชฐาน ทุจุธาทุ ราชฐาน เป็นแบบนี้ครับ สะพานอัสดาง เป็นแบบนี้ เรือนไม้ริมทะเลสมัยรห้า เดิมเป็นเรือนพักตากอากาศของชาวต่างชาติ ต่อมาพระจุลจอมเกล้า ใช้ปรับปรุงเป็นที่พักแรมในราชวงศ์ อืม โอเคครับคร่าวๆครับอ่านกันตัวเองครับ แบบนี้ อืมไอ ปูนเนี่ยครับคือพระที่นั่งเก่านะ คือรูปนี้ นี่ แล้วก็รื้อไปทำที่ไปสร้างที่กรุงเทพพระที่ที่นั่งวิมานเมฆครับอันนี้อ๋อ นี่ครับรื้อไปสร้างอันนี้ อันนี้ก็รื้ออีก <laughs> อาภัพจริงๆพระที่นั่งเนี่ย แหลมงูครับแหลมงู เป็นแบบนี้ ทางนู้นอะไรนะเมื่อกี้ ท่ายายทิม แถวนู้นครับเมื่อกี้เดี๋ยวพาไป กี้ครับที่ไปที่ ที่ไปอยู่เมื่อกี้ครับตรงนั้น จุดชมวิวกระรอกขาวครับ แต่ว่าตัวมันไม่เห็น กี่วนรอบมาแล้วไม่เจอ ทะเลแหวก แหวกจากนี่เดินไปนู่นครับนี่แบบนี้ ท่ายายทิม อดีตชาวบ้านปลูกเอ้ยทำไร่ทับทิมเป็นจำนวนมากเลยเรียกว่า ท่ายายทิมครับแค่นี้ครับ นี่ตรงนี้ เลยไปก็ทะเลแหวก สถานีตำรวจครับ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับ
ครับเดินขึ้นมาฮะเดินขึ้นมาครับ
อันนี้ศาลเจ้าแม่กวนอิม
ไหว้เจ้าแม่ฮะไหว้ขึ้นนะไหว้ขึ้นนะทางนี้ก่อนครับ
นะ ทางไหน นี่ก่อนนะ อ่ามีรถรางด้วยนะครับแต่ไม่รู้เสียค่าใช้จ่ายยังไง เดี๋ยวเดินขึ้นไป ที่จุดประทัดครับ ประวัติ ความเป็นมา พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นดำรงราชานุภาพทรงอัญเชิญมา จาก พุทธคยาประเทศอินเดียรัชกาลที่ห้าทรงอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานบน ไหล่เขาพระจุลจอมเกล้าเพื่อเป็นที่สักการะบูชาแก่ผู้นับถือศาสนาพุทธสืบไป อืมนี่ครับรอยพระพุทธบาทครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปยอดพระจุลจอมเกล้าครับผม เห็นว่าสามร้อยกว่าขั้น อันนี้ครับ บ่ายสามครับเดี๋ยวดูครับกี่นาที โอ้ประมาณสิบนาทีเองครับเดิน เสาธงอัสดาง รัชกาลที่ห้า ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้สร้าง บนยอดเขาสูงสุดด้านทิศเหนือของเกาะสีชัง ทำหน้าที่ชักเสาธงให้สัญญาณเรือ เข้าออกในเกาะสีชัง นี่ครับ เป็นอย่างนี้ ช่อง อิสริยาภรณ์ครับเขาขาด ไปทางนี้ บันได เอ้ย สะพานอัสดางครับ ชายหาดถ้ำพังครับ มากางเต็นท์ ร้านป้าหน่อยครับตรงนี้ครับ ตรงถ้ำพัง นี่ เป็นแบบนี้ อ๋อทำทะลุทางนี้ ทางนี้ทำทะลุครับลงไปนู่น เดี๋ยวไปอันนี้ก่อนเรียกอะไรนะ แหลมจักรพงศ์ แหลมจักรพงศ์ทางนี้ครับ นี่ไงดูแผนที่นี่ ถ้ำพัง แหลมจักรพงศ์ ไป นะครับแหลมจักรพงศ์ครับ ที่ยื่นๆครับเดี๋ยวซูมซูม ทางไปช่องเขาขาดครับ แหลมจักรพงศ์อยู่ทางนู้น อันนี้ในถ้ำครับในถ้ำเป็นอย่างนี้ อ๋อมันถ้ำทะลุครับกีไม่ใช่ครับเอาใหม่ครับผมลงทางนี้ คิดว่าเรียกว่า ช่องเขาขาด อ๋อช่องนี้ ช่องนี้เอง มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะครับเนี่ย มีพระด้วย โอ้ยังไม่กด กระรอกขาวครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้คิดว่าจะเห็นจุดชมวิวครับ สถานีควบคุมการจราจรทางน้ำเกาะสีชัง เงียว เดินเหงื่อแตกเลย <laughs> ไป <laughs> กลับ ตะกี้ขึ้นไปนี่ครับ เป็นเสาสัญญาณมั้ง เดี๋ยวพาเข้าไปในวัดครับผม ในวัดครับ ทางไปสวรรค์ <laughs> หน้าผาสันติสุขครับ ดูสิเป็นยังไง นี่ครับหน้าผาครับ แต่เห็นวิวก็ต้องลงไปแนวล่างนะครับนู่นแนวนู้น เป็นอย่างเงี้ย ถึงปีนขึ้นไปก็เห็นนิดหน่อย นี่ครับนี่ครับต้องอันนี้ครับ อันนู้นนู้นไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็ ถือว่าเห็นแล้วกัน เป็นแบบนี้ โอ้ยเรือเต็มไปหมดเลย นั่นครับขาวๆนั่นรอยพระพุทธบาทเมื่อวานครับ สูงสุดนั่นก็อะไรนะยอด ที่เราห้าขึ้นไปนะครับผมนั่นแหละ ยอดอะไรนะ ยอดพระจุลจอมเกล้าครับสูงสุดที่เมื่อวานครับผม แหลมๆนั่นก็ ช่องเขาขาด แต่ในเวิร์กนี้น่าจะยัง โอเคครับ อันนี้หน้าผาสันติสุขครับตรงนี้ อยู่ในวัด ตัวเรือขากลับครับ พลาดแล้ว โอ้ยคนมาเต็มเลยครับ แน่นเลย นึกนึกภาพไปต่อคิวตรงไอ้อะไรนะเขาทะลุอ่ะ ดูดิเนอะ เจ๊ครับ กลับแล้วครับเจอกันใหม่